สวัสดีครับ กินหวานแบบไม่รู้ตัวมากๆนะครับ วันนี้เภสัชพี่โหน่งจะมาเล่าให้ฟังนะฮะเป็นข้อมูลที่น่าตกใจมากๆเลยนะครับ เป็นข้อมูลจากสสสนะครับ บอกว่าตอนนี้คนไทยเนี่ยนะฮะเมื่อปีที่ผ่านมาเป็นเบาหวานเนี่ยนะครับมากถึง 300,000 คนเลยทีเดียว เป็นเคสใหม่ๆที่เกิดขึ้น เพราะตอนนี้คนไทยบริโภคน้ำตาลเยอะเกินไป ข้อมูลจาก WHO เนี่ยนะครับ เราไม่แนะนำให้กินน้ำตาลเกิน 6 ช้อนชาต่อวัน แต่เชื่อไหมฮะว่าเครื่องดื่มต่างๆ ที่เราขายตามท้องตลาดเนี่ยนะครับ มีน้ำตาลประมาณ 10-15 ช้อนชา ไม่ว่าจะเป็นนมเย็นชาเย็นชานมไข่มุก กาแฟเย็นต่างๆ ต้องบอกว่าน่าห่วงมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่อยากจะแนะนำทุกคนนะครับว่าเวลาเราไปสั่งเครื่องดื่มต่างๆ แนะนำหวานน้อย ซึ่งอาจจะไม่อร่อยในช่วงแรกเราอาจจะไม่ชินนะครับแต่แนะนำเป็นอย่างยิ่งว่าถ้าไม่อยากเป็นเบาหวานไม่โดนตัดขานะฮะเนื่องจากเป็นแผลจากเบาหวานหลีกเลี่ยงเลยนะครับความหวานที่เกิดจากน้ำตาลนะครับอันตรายมากๆนะครับแล้วเราจะเป็นโรคอ้วนโรคต่างๆตามมามากมายทีเดียว ฝากด้วยนะครับเป็นห่วงทุกๆคนเลยนะฮะช่วยติดตามโค้ชเภสัชพี่โหน่งด้วยนะครับในช่องเภสัชพี่โหน่งนะฮะและฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วเรามากันลดหวานกันเพื่อชีวิตเราจะได้หวานขึ้นนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ